กลับมาพบกับเพจกระต่ายหยกตำยานะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อฟ้าทะลายโจรใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ค่ะสำหรับอย่างแรกนะคะก็คือใช้สำหรับรักษาไข้หวัดธรรมดาไข้ไอเจ็บคอนะคะ หรือมีน้ำมูก เราจะใช้ได้ทั้งแบบสารสกัดฟ้าทะลายโจรและที่เป็นบดผงนะคะ ส่วนปริมาณในการใช้เราจะดูที่ฉลากผลิตภัณฑ์นะคะว่าเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีปริมาณสารสำคัญต่างกัน ปริมาณ เหมือนแบบถ้าเป็นบดผงก็คือปริมาณมิลลิกรัมที่ต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูฉลากนะคะ เวลาใช้ฟ้าทะลายโจรว่าของบริษัทนี้ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่บริษัทนี้ใช้ปริมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้ของโรงพยาบาลหมอก็จะมีคำแนะนำไปให้เลยนะคะ ตอนที่จ่ายยาเนาะ ส่วนในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นโควิด-19 นะคะ ที่มีอาการน้อยแล้วจำเป็นต้องใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษานะคะ ฟ้าทะลายโจรในการรักษาโควิด-19 มีความจำเป็นต้องได้รับแอนโดกราฟไลท์นะคะ 180 มิลลิกรัมต่อวัน เป็นระยะเวลา 5 วัน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งเป็นมื้อค่ะ เป็น 3 มื้อนะคะ ก่อนอาหาร มื้อละ 60 มิลลิกรัม ส่วนสารสกัดที่ใช้ หรือว่าการบดผงจำนวนแคปซูลขึ้นอยู่กับสารสกัดนะคะ ว่าสมมุติว่าสารสกัดเป็น 20 มิลลิกรัม เราก็จะใช้มื้อหนึ่งนะคะ 3 แคปซูลแบบนี้ค่ะ ใช้ให้ได้มื้อละ 60 มิลลิกรัม แล้วเราจะได้ฟ้าทะลายโจรเพียงพอก็คือ 180 มิลลิกรัมนะคะ คือแอนโดกราฟไลท์เนี่ยจะต้องได้ 180 มิลลิกรัมต่อวัน ระยะเวลาติดต่อกัน 5 วันค่ะ สำหรับข้อควรระวังนะคะ ควรระวังในการใช้ร่วมกับยา มีแอสไพริน โคพิโดเกลนะคะ ยาลดความดันโลหิต ยาวาฟารินค่ะ แล้วก็ในผู้ป่วยโรคตับโรคไตนะคะ เราควรระวังการใช้ฟ้าทะลายโจรและไม่ใช้ฟ้าทะลายโจรนะคะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานค่ะ เพราะจะทำให้เรามีอาการชาขา ชาแขน หรือว่ามีอาการอ่อนแรงได้นะคะ ส่วนข้อห้ามนะคะ เราจะห้ามใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ที่แพ้ฟ้าทะลายโจร ห้ามในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฟ้าทะลายโจรใช้เพื่อรักษาโรคนะคะ ไม่ใช้ฟ้าทะลายโจรในการป้องกันอาการของโรคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้เนาะเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจร ใครมีข้อสงสัยสามารถทักมาสอบถามหมอได้นะคะ และใครชอบคลิปนี้ชอบเนื้อหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรหรือความรู้ต่างๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หมอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ